สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้มารีวิวเวฟร้อย เอส ยู Box นะครับ เป็นรถเก็บงานมาใหม่ รถเก็บงานเดิมนะครับ รถสภาพเดิมๆ เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ เป็นเวฟตัวทน เป็นเวฟตัวประหยัดนะครับ ใครหาใช้งานก็ได้ใช้งานรถเดิมๆดีๆ ใช้งานยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันนะครับ รถสภาพดีสีสวยนะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบ สามจุดไม่เชื่อม ไฟเกียร์ขึ้นทุกเกียร์ ไม่วิ่ง เกียร์น้ำมันใช้ได้นะครับ ไฟเลี้ยวใช้ได้นะครับ สามจุดไม่เชื่อมรถเครื่องดีมากนะครับ ผมขี่มาเมื่อกี้ก็โอ้วิ่งดีมากครับ ระบบต่างๆก็ใช้งานได้ครบนะครับ ใช้งานได้ครบทุกระบบนะครับ ไม่ลื่นไม่หอนไม่ควันนะครับ เบาะก็ล็อกได้นะครับ แต่ว่าผมเปิดไว้นะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ อยู่เบาะก็ไม่หักนะครับ เป็นรถเก็บงานใหม่เก็บสภาพใหม่นะครับ เป็นตัวดิสเบรกหน้านะครับ หลังดำนะครับ ตัวนี้เป็นสตาร์ทเท้าอย่างเดียวนะครับ ท่อแห้งๆเก็บงานเดิมนะครับ ท่อแห้งๆไม่ไม่มีควันเลยนะครับ ใครหาใช้งานก็ใช้งานกันยาวๆเลยนะครับ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้แล้วนะครับ ยางเหลือๆนะครับ โซ่สเตอร์เปลี่ยนใหม่ครับ อาบจระบีให้เลยครับใครหาใช้งานก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรารมย์นะครับ เบรกหน้าหลังใช้ได้ปกตินะครับรถงามๆเด้อครับพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เป็น เป็นเวียบลอยตัวสุดท้าย เวียบลอยตัวทน เวียบลอยตัวประหยัดนะครับ กลองเดิมคาบูเดิมนะครับ แห้งๆเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่ ส่งได้ทั่วไทย มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ แบตมีแต่ดังนะครับ โอ้ ไฟเลี้ยวใช้งานได้ปกตินะครับ อ่าแบต เกจน้ำมันขึ้น ไมล์ขึ้นนะครับ ไฟเกียร์ขึ้นทุกเกียร์นะครับ เครื่องมันทำงานมันก็เลย <laughs> เข้าเกียร์ยากนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เอาพี่น้องใกล้ไกล สนใจกะติดต่อสอบถามมาได้เด้อครับเด้อ ราคากับราคาบ้านๆรถสภาพใหม่เลยครับรถเก็บงานใหม่ทั้งคันคือรถใหม่นี่แหละครับพี่น้อง ราคาก็คือหมื่นห้าพันเก้าครับผม ต่อรองได้สอบถามได้ต่อรองได้ใกล้ไกลส่งได้มีเก็บเงินปลายทางครับ เอาบอกราคาแล้วก็จบคลิปนี้แล้วได้บาทนี้ครับพี่น้อง มาที่นี่ <laughs> มาอัปเดตนิดนึงครับ โอ้ยเขาเพิ่นมามื้อนั้นเพิ่นตัดเขามามื้อนี้เขียวงามขจีแล้วนะครับเนาะ มาอัปเดตนะครับขั้นที่มารีวิวล่าสุดขั้นสีฟ้าก็ขายไปแล้วนะครับมื้อนี้พี่น้องทางอำเภอน้ำขุ่นจังหวัดอุบลผมเลยคิดว่าเป็นจังหวัดศรีเกษนะครับเป็นจังหวัดอุบลเพิ่นมาเอามื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเยี่ยมยามถามข่าวก็ขอบุญขอบคุณนะครับที่มาเยี่ยมยามแล้วก็มาใส่บริการทางร้านเฮาแล้วก็ทางช่องเฮานะครับ ถ้าต้อนรับครับสู่บ่ บ่เต็มที่ก็ต้องขออภัยนะครับเด้อเพราะว่าก็บ่ได้เตรียมการต้อนรับอีหยังกะ บ้านก็มีแต่รถล่ะครับบ้านก็มาเบิ่งบ้านก็มีแต่บ้านหกหกหกแต่รถนะครับผม เอาถ้ามีโอกาสก็มาเยี่ยมยามถามข่าวกันใหม่เด้อครับมักรุ่นใดก็ติดต่อสอบถามมานะครับ ก็ขอบุญขอบคุณนะครับ สำหรับขั้นอีกขั้นหนึ่งนะครับขั้นสตาร์ทมือมื้อนี้ก็ส่งพี่น้องทางกทมนะครับ ก็ออกไปแล้วนะครับผมว่าถ่ายๆคลิปผมจะเอาเบื้องหลังการการส่งรถลงอยู่จักจักอ่าคลิปสองคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่นะครับแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดเป็นหรือบ่นะครับถ้าเฮ็ดบ่เป็นก็ขออภัยเด้อครับเด้อถ้าเฮ็ดเป็นก็อยู่เบื้องเบื้องหลังก็สิมีอ่า <laughs> มี มีถ่ายๆคลิปก็สิเอาว่าเออมื้อนี้ส่งรถไปหันไปนี่จักน้อยๆนึงนี่แหละครับเพราะเป็นกระสายแต่ว่าก็สิพยายามเอาลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อีกคันหนึ่งก็ส่งพี่น้องปักใต้นะครับ พี่น้องทั้งทั้งสุราษฎร์ป้อค่าส่ง สองพันห้าร้อย นะครับ มือมือมืออื่นนี่ครับมือมืออื่นรถฮอดกรุงเทพนะครับแต่ว่าก็จักมือใดสิฮอดใต้นะครับก็น่าจะประมาณมือสองมือหรือบ่เกินสามมือนี่ละมั้งครับก็จะฮอดพี่น้องทางใต้นะครับก็รอรับเลยเลยนะครับผู้ที่มัดจำไว้ ก็ขอบุญขอบคุณสุผู้สุคนนะครับที่ใส่บริการทางช่องเฮานะครับก็ให้มั่นใจได้เลยนะครับทางช่องเฮาบ่มีโกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มื้อวานนี่ก็ไปส่งรถอ่า พี่น้องทางร้อยเอ็ดนะครับอำเภอสวงก็ขอบคุณพ่อใหญ่เด้อครับ ที่ที่อุปการะคุณช่องน้อยๆนะครับผมก็ไปฮอดไปถึงเพิ่นมื้อวานนี่ก็ขี่รถอ้อมบ้านเพิ่นอยู่หั่นล่ะครับก็ไปส่งให้ก็ขอบุญขอบคุณคือกันนะครับถ้าแม่นจังไดก็สิมีคลิปถ่ายๆคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ถ้าแม่นถ้าแม่นผมเฮ็ดเป็นนะครับถ้าเฮ็ดบ่เป็นก็สิฝึกหัดกับโอกาสหน้าพุ่นล่ะครับถ้าบ่แม่นช่วงนี้นะครับถ้าบ่แม่นคลิปนี้นะครับผม <laughs> บัดนี้ก็ส่วนคันอื่นๆนะครับคันที่ยั่งก็จะมีเรียบร้อยคันสีดำสตาร์ทมือเครื่องดีดีครับคันนั้นครับแต่ว่า มันก็คือว่าเนาะครับเนาะ รถ ผู้สาวงามย่อมย่อมได้เปรียบเพราะว่าผู้ชายก็แนมหาด้วยตารถที่สวยก็ได้เปรียบเพราะว่าคนเฮาก็ใส่สายตามองนะครับส่วนใหญ่ก็ผ้าขี้ริ้วห่อทองก็สิหายากนะครับแต่ว่ารถคันนั้นนะครับการันตีเครื่องใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าเครื่องดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ว่าชุดสีก็บ่แตกบ่หยังในชุดสีแท้แต่ว่ามันเป็นสีมืดครับสีดำมันก็เลยบ่งามในสายตาครับเร่งเครื่องนี่เอ้ยบืนบืนเลยครับเครื่องเยี่ยมมากเลยคันนั้นสตาร์ทได้ทั้งมือทั้งเท้าราคาก็เบาๆครับราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับคันนั้นแต่ว่ามื้อนี้ก็คิดอยู่ว่าจะหาชุดสีใหม่มาใส่บ่ก็พินิจพิจารณาอยู่ครับ แต่ว่าราคาก็สิเพิ่มไปแน่นะครับเอาพี่น้องผู้ใดอยากเบิ่งอ่าคันนั้นก็เลื่อนๆเบิ่งเด้อครับเวฟ ลอยอยู่บอกรุ่นเดียวกันนี่แหละครับคันสีดำนะครับสตาร์ทได้ทั้งมือทั้งเท้านะครับเครื่องดีนะครับพร้อมใส่งานเลยรถคันนั้นมันเป็นรถเพิ่นใส่งานอยู่ครับก็เลยอ่าเพิ่นก็ปล่อยต่อมาก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งเลยนะครับเอามาเอามาไอ้ถ่ายลงให้พี่น้องเบิ่งถ้าพี่น้องสนใจก็จัดได้เลยครับคันนั้นเครื่องดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สิได้ลาพี่น้องก็สิม่วนเนาะครับบัดนี้เนาะครับรถคันนี้ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับต่อรองได้สอบถามได้แล้วก็ลดให้ได้นะครับมื้อนี้ก็ลดซอยค่าน้ำมันเพิ่นอยู่นิดๆหน่อยๆก็อย่าว่ากันเด้อครับบางเทื่อก็ <laughs> บ่ได้อิหยังมากมายดอกเฮ็ดเหรียญเฮ็ดหัวเฮ็ดม่วนไปมือฟ้าขาวดาวแจ้งก็มาเฮ็ดมือมันครึ้มมันมืดก็บ่ได้มาเฮ็ดพี่น้องเอ้ยก็เอาตามขยื่มตามสภาพเนาะ อันใส่ห้างถือก็ใส่ว่าไว้บ่ถือก็ใส่ไว้ตามแต่ขยื่มปลาซั่นล่ะครับบัดเทื่อมันถือมันบ่ถือก็ว่าบ่ว่ามันละเนาะครับเนาะ ครับราคาคันนี้คือ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย เด้อครับเด้อ ก็ <laughs> ก็คือสิหูอยู่เนาะครับเนาะพี่น้องผู้ใดมามาเบิ่งเพิ่นก็เบิ่งหน่อยๆเพิ่นก็จะรีมานะครับก็จะมาเบิ่งราคาท้ายๆก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่งท้ายๆสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับรถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารมนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่ ส่งได้ทั่วไทยมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ทั้งสองคันที่ส่งไปวันนี้ครับ ก็เก็บเงินปลายทางเหมือนกันครับแต่ว่าก็ดีครับทางช่องเราก็เจอแต่คนดีๆ ส่วนคันที่ไปกทมครับมี มีค่าส่งพันห้า ก็ก็เหมือนกับว่าเป็นสหธรรมิกกันเลยครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ สำหรับของฝากนะครับ <laughs> อาจารย์ท่านฝาก ฝากธรรมะมาให้ครับก็ขอบคุณมากครับผมก็ทำทุกวันนั่นแหละครับแต่ว่าอาจจะอาจจะคนคนละมุมมองแต่ว่าจุดรวมก็คืออยู่ที่จิตเดียวกันนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็จะขอนำรายการจากพี่จากน้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าฟ้าใหม่นะครับก็สิได้นำ คลิปเดิมๆดีๆมาให้พี่น้องได้ชมในคลิปต่อๆไป สำหรับพี่น้องผู้ติดตามรับชมรับฟังผู้ใช้บริการทางช่อง ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับที่ใช้บริการ นำครับกับผู้รับชมรับฟังนำ สำหรับผู้เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้เป็นกำลังใจนะครับทางช่องเฮาก็สิได้หารถเดิมๆดีๆมาให้พี่ให้น้อง ชมตามอัตภาพนะครับ ก็บางเทื่อก็ดีแน่บางเทื่อก็ห่างแน่ตามสภาพก็ตามราคานะครับผู้ใดมักจังใดก็เอาตามนั้นนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้วันนี้ก็มือน้อยๆปุ่มๆเหี่ยวๆคนหลายๆงอกน้ำพร้อมนี่ล่ะ ก็ <laughs> สวัสดีพี่น้องครับอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนนะครับ ไกลมือนี้มือไม่สิมาหาครับคันแม่นมีเวลากะสิมันมายามเยี่ยมคือเก่านั่นแหละครับผมสวัสดีครับ ถ่ายซื่อๆบ่ได้ถ่ายตัวนี่ คันคันถ้าถึงช่วงบ่ายก็อ่าโอเคลงโตอยู่ดอก ลงลงมื้อแลงนี่ที่สนะครับนี่
แม่นครับ เดี๋ยวไปรับอยู่บุรีรัมย์
อืม อ๋อ
เดี๋ยวไปรับอยู่ย่างย่างย่างชุมน้อยกับบุรีรัมย์ครับ
ครับไปอย่างสบายใจเลยรถเป็นซื้อเพิ่นเลยครับ
อ๋อ
นี่นี่เด้อครับกุญแจมันเด้อ เห็นอยู่เนาะ ผ้าผ้าซีนตัวนี้เป็นตาหนากว่าอันผ้าใสๆเนาะ
แม่นครับ
กำลังเช็คเลขเครื่องนะครับเตรียมตัวออกเดินทาง นะครับ ไปกทมนะครับ รอรับได้เลยนะครับขอบคุณมากที่วางใจใช้บริการมาได้เลยครับ กำลังเช็ครถอยู่นะครับ